สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 ของ 40 วันแล้วนะครับ ข้อพระคัมภีร์สำหรับเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระเจ้าในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล ปฐมกาลบทที่ 37 ถึง 39 ค่อนข้างจะยาวนะครับ ฟังคลิปนี้แล้วคุณก็ลองไปเปิดพระคัมภีร์บทนี้อ่านดูเองนะครับ ผมขอสรุปสั้นๆดังนี้ คัมภีร์ตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของโยเซฟนะครับ เขาเป็นลูกคนเล็กของยาโคบ ก็เลยเป็นลูกคนโปรดของพ่อนะครับ ได้รับอะไรดีๆจากพ่อเกินหน้าเกินตาพี่ๆจนพวกพี่ๆไม่พอใจแล้วก็อิจฉาน้องคนนี้นะครับ พี่น้องครับถ้าคุณอ่านคัมภีร์ไบเบิลเรื่องของโยเซฟ คุณจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่รักพระเจ้ามากนะครับ เชื่อฟังพระเจ้าสุดๆ แต่ว่ากลับมีชีวิตที่ ทุกข์ยากลำบากมากๆ แบบที่เรียกว่าเจอผีซ้ำด้ำพลอยเลยนะครับ เจอเรื่องร้ายๆติดๆกันหลายเรื่องแบบสุดๆเลยนะครับ ผมว่าถ้าเป็นคริสเตียนสมัยนี้ เจออุปสรรคปัญหาชีวิตโหดๆแบบโยเซฟติดๆกันหลายเรื่อง ก็คงมีหลายคนท้อแท้ท้อถอย แล้วก็ลาออกจากการเป็นคริสเตียนเลิกเชื่อพระเจ้าไป ตั้งแต่เจอความทุกข์ยากลำบากครั้งแรกแน่ๆเลยครับ มาดูกันว่าโยเซฟเจอเรื่องร้ายๆอะไรบ้าง และสุดท้าย พระเจ้าก็ได้ยกเขาขึ้นจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ เป็นคนมีอำนาจสูงสุดเบอร์2รองจากฟาโรห์เลยทีเดียวนะครับ พี่น้องที่รักวันนี้เรามาใคร่ครวญสนทนากับพระเจ้าถึงเรื่องร้ายๆเรื่องแรกที่โยเซฟเจอนะครับ แล้วผมก็จะทยอยนำคุณเฝ้าเดี่ยวใคร่ครวญเรื่องร้ายๆเรื่องอื่นๆต่อในคลิปถัดๆไป แล้วมาดูว่า เมื่อเขามีความหวังในพระเจ้าอย่างสุดๆแล้วชีวิตเขาจะเป็นอย่างไร พี่น้องครับเหตุการณ์เลวร้ายเหตุการณ์แรกในชีวิตของโยเซฟ ก็เกิดขึ้นตอนที่โยเซฟอายุได้17ปีนะครับ มีวันหนึ่งพ่อของเขาก็สั่งให้เขาไปสังเกตการดูว่าพี่ๆของเขาเลี้ยงฝูงสัตว์แถวเมืองเชเคม เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ให้กลับมารายงานพ่อเขาก็ไปนะครับแล้วก็เจอพวกพี่ๆปรากฏว่าพี่ๆของเขาก็ได้โอกาสวางแผนที่จะฆ่าน้อง โดยจับไปโยนลงบ่อน้ำแต่พอดีตอนนั้นก็มีกองคาราวานของ พ่อค้าเล่ผ่านมาพอดี พี่ๆเขาจึงเปลี่ยนใจแล้วก็ขายโยเซฟไปเป็นทาส ให้กับพวกพ่อค้าเล่นะครับ ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของโยเซฟก็หักเหทันทีเลยนะครับ ต้องเดินเล่ร่อนในทะเลทรายไปกับพวกพ่อค้าเล่ จากเดิมที่เคยเป็นลูกคนเล็กอยู่อย่างสบายๆกับพ่อ ซึ่งมีฐานะดีนะครับ เพราะว่ายาโคบพ่อของเขาก็ได้รับการอวยพรจากพระเจ้า มีฝูงสัตว์มากมาย แต่ว่าก็ต้องกลายมาเป็นทาสรับใช้ของพวกพ่อค้าเล่ มีชีวิตที่แสนทุกข์ยากลำบากในทะเลทราย นะครับ แต่ว่าในขณะที่เผชิญความทุกข์ยาก ลำบากในทะเลทราย เล่ร่อนไปกับพวกพ่อค้าเล่อยู่หลายปี โยเซฟเป็นยังไงครับ ปรากฏว่าเขาก็ยังคงรักพระเจ้าอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เฉยเฉยไปนับถือเทพเจ้าอื่นๆตามอย่างพวกพ่อค้าเล่นะครับ พระคัมภีร์มีข้อความแบบนี้ ปรากฏขึ้นเสมอนะครับทำนองว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ คุณจะเจอคำแบบนี้บ่อยมากนะครับ มันหมายความว่าโยเซฟก็ยังคงใช้เวลาใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้าอยู่เสมอ แม้เขาจะตกต่ำย่ำแย่สุดๆแค่ไหนเขาก็ยัง ติดสนิทกับพระเจ้านะครับ พระเจ้าจึงสถิตอยู่กับโยเซฟ เขาไม่เคยท้อแท้ท้อถอยสิ้นหวัง ไม่เคยละทิ้งความหวังในพระเจ้า ยังคงติดสนิทกับพระเจ้าเสมอ จนต่อมาภายหลัง จากนั้นหลายสิบปีเลยนะครับ จึงได้ดิบได้ดีเป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วครู่แล้วก็ทบทวนชีวิตตัวคุณนะครับ อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูว่า คุณเป็นคริสเตียนแบบไหน ถ้าคุณเจอเหตุการณ์เลวร้ายสุดๆแบบโยเซฟตอนอายุ 17 ปี อยู่ในบ้านเป็นลูกคนโปรดอย่างสบายๆ แล้วจู่ๆก็โดนขายเป็นทาส เป็นคนรับใช้ ต้องตากแดดตากฝนเล่ร่อนในทะเลทราย คอยปฏิบัติรับใช้พ่อค้าเล่ แบบที่เรียกว่าไม่ได้ค่าจ้างด้วยนะครับ ชีวิตหักเหตกต่ำสุดๆ คุณจะตอบสนองต่อสถานการณ์แบบนี้อย่างไร ถ้าเดิมคุณมีงานทำดีๆ แล้วจู่ๆก็ตกงาน ไม่มีเงินใช้จ่ายสบายๆเหมือนเมื่อก่อน หรือถ้า คุณทำธุรกิจอยู่ดีๆ แล้วจู่ๆก็เจ๊งรายได้แทบไม่พอเลี้ยงครอบครัว แถมเป็นหนี้ก้อนโตซะอีก หรือถ้าเดิมคุณมีสุขภาพแข็งแรง จู่ๆก็เป็นอัมพาตนอนป่วยติดเตียงทุกวัน หรือถ้าเดิมคุณมีแฟน มีคนรักอยู่ดีๆ จู่ๆแฟนคุณก็นอกใจ หันไปมีคนใหม่ คุณจะตอบสนองต่อสถานการณ์เลวร้ายอย่างนี้แบบไหนครับ คุณจะยังรักพระเจ้า ยังคงติดสนิทใกล้ชิดพระเจ้า แบบโยเซฟไหม แบบที่พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ หรือคุณจะกลายเป็นคริสเตียนที่วันๆก็เอาแต่ท้อแท้สิ้นหวังจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าอยากตาย หรือไม่ก็อยากจะเลิกเป็นคริสเตียนไปเลยหรือเปล่า คุณลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณเจอเรื่องร้ายๆแบบโยเซฟ คุณจะตอบสนองต่อเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้อย่างไร วันแล้ววันเล่าที่โยเซฟเป็นทาสจมอยู่ในความทุกข์ยากลำบากอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน แล้วถ้าคุณยังล่าเริงเบิกบาน สนุกสนานได้ในทะเลทราย แล้วก็ยังมีความหวังเต็มเปี่ยมในพระเจ้าอยู่เสมอ ยังคงร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้าได้ โดยไม่มีอาการของคนสิ้นหวัง ผมก็ขอแสดงความยินดี แสดงว่าคุณเติบโตในความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับพระเจ้า แบบเดียวกับโยเซฟแล้วล่ะครับ เพราะว่าในพระคัมภีร์ไม่มีสักตอนที่กล่าวว่าโยเซฟท้อแท้ท้อถอยจนเป็นโรคซึมเศร้านะครับ แต่พี่น้องครับถ้าจู่ๆคุณเจอเรื่องร้ายๆในชีวิตและกลายเป็นทำให้ชีวิตคุณตกต่ำย่ำแย่สุดๆ แล้วคุณก็เกิดอาการหดหู่ห่อเหี่ยว ท้อแท้ท้อถอย จนกลายเป็นโรคซึมเศร้าอยากตาย ก็อย่าท้อใจและเอาแต่ตำหนิตัวเองนะครับ หรือเอาแต่บ่นต่อว่าพระเจ้าขมขื่นต่อพระเจ้านะครับ ให้เรามาใคร่ครวญพระคัมภีร์วันนี้กันต่อนะครับ เวลาผ่านไปหลายปี ที่โยเซฟเล่ร่อนในทะเลทราย เมื่อกองคาราวานพ่อค้าเล่เดินทางไปถึงอียิปต์ ตอนนั้นโยเซฟก็น่าจะอายุมากขึ้นจนย่าง 20 แล้วนะครับ กำลังหนุ่มแน่นหล่อเหลานะครับ ปรากฏว่าพวกพ่อค้าเล่ก็ขายโยเซฟต่อให้กับขุนนางคนหนึ่งของฟาโรห์ที่รวยมาก เป็นมหาเศรษฐีชื่อโบทิฟา โยเซฟก็กลายมาเป็นทาสต่ออีกนะครับ ชีวิตก็ยังไม่เป็นอิสระนะครับ ยังไม่ได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก เป็นทาสแล้วก็มาเป็นทาสต่อ แต่ว่าตอนนี้ เขามีร่างกายกำยำแล้วเพราะเป็นหนุ่มอายุ 20 กลายเป็นว่าจะต้องมาทำงานหนักมากขึ้นนะครับ ต้องมาใช้แรงงาน ถูกใช้แรงงานมากขึ้น แต่ว่าในพระคัมภีร์กล่าวในปฐมกาลบทที่ 39 ข้อ 2 ว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟและอวยพรให้เขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นในบ้านของขุนนางคนนี้ พี่น้องครับ ตรงนี้ชีวิตของโยเซฟเริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ คุณเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยเซฟ นั่นแปลว่า เขายังไม่ได้ละทิ้งพระเจ้านะครับ แม้จะทุกข์ยากลำบาก เล่ร่อนในทะเลทรายมาหลายปี เขาก็ยังมีความหวังใจในพระเจ้าเสมอ คุณรู้ไหมครับว่าตรงนี้มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งพระคัมภีร์ไม่ได้บอกไว้ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เปิดเผยสำแดงให้ผมได้รับรู้นั่นก็คือ ในช่วงเวลาที่โยเซฟเป็นทาสของพ่อค้าเล่ คุณรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากว่าโยเซฟไม่ได้ท้อแท้ ไม่ได้ท้อถอยซึมเศร้ากับชีวิตที่แสนรันทด เขาจึงใช้โอกาสนั้นฝึกฝนเรียนรู้การค้าขายกับพวกพ่อค้าเล่นะครับ มันจึงทำให้เขาเข้าใจอาชีพค้าขายเป็นอย่างดี จากเด็กหนุ่มที่เคยเป็นเกษตรกรปลูกพืชเลี้ยงสัตว์กับพี่ๆในทุ่งหญ้า ไม่เคยรู้เรื่องค้าขาย เมื่อมาเป็นทาสของพวกพ่อค้าเล่ ด้วยความไม่ท้อใจกับชีวิตมันก็เลยทำให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้ และก็ได้มีความรู้เรื่องการค้าขายเป็นอย่างดี ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ จากการที่ต้องเดินทางผ่านหลายเมืองในทะเลทราย มันก็ทำให้เขาได้ฝึกฝนทักษะการพูดภาษาท้องถิ่น ได้หลายภาษาอีกด้วยนะครับ และด้วยคุณสมบัติดีๆติดตัวมาแบบนี้มันก็เปรียบเสมือนมีโปรไฟล์ที่ดีนะครับ เมื่อถูกขายมาเป็นทาสของมหาเศรษฐี มันก็เลยทำให้เจ้านายโปรดปรานนะครับ เลื่อนตำแหน่งให้เขาจากที่ใช้แรงงานก็กลายมาเป็นทาสที่ใช้สมอง ถึงจะยังเป็นทาสแต่ก็สบายกายสบายใจขึ้นนะครับ เปรียบเสมือนได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการ เจ้านายก็ให้ดูแลกิจการแทน แล้วเขาก็ทำได้ดีด้วย เพราะว่าเขาไม่ยอมท้อแท้สิ้นหวังในช่วงที่ลำบากต้องเล่ร่อนกับพ่อค้าเล่ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้สะสมความรู้และทักษะมากมายของการเป็นพ่อค้า เขาจึงมีความสามารถดูแลกิจการแทนเจ้านายมหาเศรษฐีคนนี้ได้นะครับ ตรงนี้คุณเห็นอะไรไหมครับ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคุณ มันไม่ใช่เอาแต่พึ่งการอัศจรรย์อย่างเดียวนะครับ คุณจะเอาแต่พึ่งการช่วยเหลือจากพระเจ้าฝ่ายเดียวเท่านั้น มันไม่พอนะครับ คือคุณจะต้องทำส่วนของคุณด้วย คุณก็ต้องหมั่นเข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อที่คุณจะได้เสริมสร้างตัวคุณเอง ให้มีความหวังในพระเจ้าเสมอ ไม่ท้อแท้ใจง่าย แม้พระเจ้าจะยังไม่ตอบคำอธิษฐานก็ตาม คุณ จะต้องไม่สิ้นหวังแล้วก็ไม่ขมขื่นต่อพระเจ้านะครับ เพราะว่ามันจะมีพระพรบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ และมันก็จะกลายผลดีต่อคุณในภายหลังนะครับ พี่น้องที่รักถ้าโยเซฟเป็น ทาสที่ติดตามพ่อค้าเล่แล้ววันๆ เขาก็เอาแต่หดหู่ท้อแท้ซึมเศร้ากับชีวิตที่รันทด เขาก็จะไม่มีใจไปเรียนรู้ฝึกฝนการเป็นพ่อค้า พอมาถึงอียิปต์ถูกขายให้เป็นเศรษฐี เขาก็จะไม่มีทักษะความสามารถอะไร ที่จะก้าวเป็นผู้จัดการมาดูแลกิจการแทนเศรษฐีได้ แม้พระเจ้าจะส่งโอกาสงามๆมาให้ เขาก็จะคว้าไว้ไม่ได้จริงไหมครับ ดังนั้นพี่น้องครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้ผมขอหนุนใจคุณว่า ถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้วต้องมาเจอสถานการณ์ที่ชีวิตตกต่ำย่ำแย่สุดๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น ผมขอหนุนใจว่าอย่าด่วนมีใจขมขื่นต่อพระเจ้า อย่าด่วนท้อแท้สิ้นหวัง อย่าด่วนละทิ้งพระเจ้า แต่ให้คุณดูชีวิตของโยเซฟเป็นแบบอย่างนะครับ ให้คุณยังคงตั้งความหวังไว้ที่พระเจ้าเสมอ จากนั้นคุณก็มองไปรอบตัวคุณ ดูว่าพระเจ้ากำลังฝึกฝน เสริมสร้างอะไรคุณอยู่ตอนนี้ เพื่อคุณจะได้มีคุณสมบัติยอดเยี่ยมที่จะรับพระพรยิ่งใหญ่จากพระเจ้าได้ในอนาคต ถ้าคุณด่วนท้อใจและสิ้นหวังง่ายๆ คุณก็อาจจะพลาดการอวยพรใหญ่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้แก่คุณอย่างน่าเสียดายเลยนะครับ พี่น้องที่รักขอหนุนใจให้พูดย้ำกับตัวเองทำนองว่า ฉันเป็นลูกพระเจ้า พระเจ้ารักฉันปานแก้วตาดวงใจ พระเจ้ากำลังฝึกฝนชีวิตฉันให้มีคุณสมบัติที่จะรับการอวยพรยิ่งใหญ่จากพระเจ้าได้ ฉันจึงมีความหวังในพระเจ้าเสมอ ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับให้คุณพูดย้ำกับตัวเองบ่อยๆแบบนี้ด้วยประโยคนี้เวลาท้อแท้ท้อถอย นะครับ พูดให้บ่อยที่สุด มันจะเป็นการเสริมสร้างความหวังให้เต็มเปี่ยมในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วคุณก็จะก้าวเดินไปกับพระเจ้าต่อได้อย่างเข้มแข็งมั่นคง จนในที่สุดคุณก็จะมีคุณสมบัติที่จะคว้าพระพรยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้แก่คุณแล้ว ในอนาคตอันใกล้ และคุณก็จะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่คนอื่นได้มากมาย อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ